สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง N Channel เนี่ยวันนี้เราก็อยู่เกมใหม่ล่าสุดนั่นคือ Bleach Soul Reaper นะครับหลังจากที่มีอนิเมะภาคใหม่เข้ามานะครับอันนี้ก็เป็นเกมภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดเข้ามานะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เนี่ยตอนนี้ก็เปิดมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับแถมยังมีกาชาให้สุ่มนะครับตัวภาพนะครับก็เป็น 3 มิตินะครับมีเอฟเฟกต์อลังการนะครับมีตัวละครที่หลากหลาย แล้วก็ยังมี การเล่นแบบ turn-based นี่ไงงินทิ่มเข้าไปปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีแบบฟัน combo นี่ครับแล้วก็นี่ครับเป็น skill ulti มีบอสให้เราได้ตีด้วยนะครับเราสามารถไปดาวน์โหลดได้แล้วนะทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นี่ครับสนุกสนานมากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนี้เป็นครั้งแรกของช่องนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับส่ง Nnext ไป2ล้าน sub ด้วยนะ อย่าลืมนะจ๊ะ สวัสดีครับ ทุกคนพบกันเช่นเคยกับช่อง N NEXT Channel เนี่ยวันนี้ก็อยู่เกมใหม่ล่าสุดนี้ครับนั่นก็คือ Bleach ภาค Soul Reaper เองนะครับเป็นภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดนะ ก็เกมภาคเก่านี้ครับได้ทำการปิดตัวลงนะครับตอนนี้ก็เป็นเกมภาคใหม่ที่ได้เปิดมาใหม่ล่าสุดนะเปิดมา2อาทิตย์นี้ครับแต่ว่าผมมาเป็นสายฟรีที่เป็น top เซิร์ฟเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกแนวทางการเป็น top เซิร์ฟแบบสายฟรีนี่ครับว่าสายฟรีต้องใช้ทีมแบบไหนเนี่ยถึงจะผ่านทุกด่านผ่านทุกบอสผ่านทุก PVP และก็ใช้ได้ยาวๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับส่ง Nnext ไป 2 ล้าน sub ด้วยกันนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับมาครับนี่ก็ บอกตรงๆนะครับว่ามันมีแบบว่าแจก VIP ด้วยนะเนี่ยตอนนี้ผมเป็น VIP 5 นะก็คือถ้าเราผ่านด่านไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะให้แบบ VIP เรามาเนี่ยเป็น VIP 1 VIP 2 VIP 3 VIP 4 VIP 5นะครับมันก็จะซื้อพลังงานได้เยอะขึ้น ซื้อรอบซื้อทองได้เยอะขึ้นนะครับอะไรพวกนี้นะครับแล้วเกมนี้ก็จะมีกาชาเหมือนกันนะครับมันก็จะมีหลายตัวเลยนะที่จะเป็น แบบว่าตัวให้เราเลือกนะครับก็จะมีสุ่มธรรมดานะครับแล้วก็สุ่ม SSR บวกนะครับแล้วก็พอเราสุ่มไปเนี่ยแต้มร้านค้าเนี่ยเราสามารถเอามาแลกพวกตัว SSR บวกได้นะครับแล้วมันก็จะมีแบบว่าตัวเฉพาะด้วยนะ มันจะมีตัวเฉพาะ นี่นะครับตัวจำกัดเวลานะครับตอนนี้ก็เป็นอุราฮาร่าเองนะครับเราก็สามารถนะครับซื้อได้ด้วยเพชรก็ใช้ได้นะครับหรือไม่ก็เติมตังค์นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเกมสมัยนี้ก็ต้องเติมแน่นอนนะอ่ะ ก็นี่นะครับตัวละครของผมเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นนี่เลยอิจิโกะเนี่ยพลังอยู่ที่ 47,000นี่ครับอยู่ที่ 6 ดาวนะ แล้วก็ซุยฟงเนี่ย5ดาวนี่ครับอยู่ที่ 36,000เนี่ยแล้วก็เป็นพ่ออิจิโกะอยู่ที่ 34,000เนี่ยแล้วก็เป็นงินนะครับอยู่ที่ 34,000เอ้ยเป็นมายุรินี่ครับอยู่ที่ 34,000นะ5ดาวนะครับแล้วก็เป็นงินนะครับ4ดาวอยู่ที่ 31,000นะครับแล้วก็เป็นพี่หมาเนี่ยครับอยู่ที่ 27,000นะอันนี้ก็คือทีมหลักของผมเนี่ยพลังรวมอยู่ที่ 205,000นะครับก็อันดับเนี่ยตอนนี้อันดับผมก็อยู่ที่ 20เนี่ยแล้วก็อันดับเลเวลผมอยู่ที่ 6 ของเซิร์ฟเนี่ยครับคือว่าผมเป็นสายฟรีที่สุดจัดอะ สุดปะละนี่ก็คือทีมของผมเนี่ยจัดทีมก็จะประมาณนี้นะ นี่คือทีมของผมเนี่ยครับแล้วก็มันก็จะมีให้เราแบบอัพอาวุธเนี่ยครับเห็นไหมหาอาวุธเฉพาะมามันก็จะเป็นร่างบังไคนะครับก็คืออิจิโกะผมมีอาวุธเฉพาะนะตอนนี้ก็คือมันจะเป็นร่างบังไคนะส่วนซุยฟงก็ยังเป็นร่างธรรมดานะครับยังไม่มีบังไคนะก็เนี่ยมันจะหาเนี่ยครับก็คือเราสามารถไปหาได้แบบว่าตาม challenge เนี่ยมันก็จะมี challenge แบบว่าลงหาทองอันนี้ก็ลงหากระป๋อง EXP นะครับเอาไปอัพตัวละครนะอันนี้ก็ลงหาทองนะครับแล้วก็มันก็จะมีแบบว่านี่นะครับชิ้นส่วนอาวุธเนี่ยที่เราจะหานะสมมุติว่าผมอยากได้อาวุธของซุยฟงนะครับผมก็มาลงวันละ3รอบผมก็จะได้ประมาณ6เศษนะครับเราสามารถใช้เพชรซื้อเพิ่มได้นะครับ มันก็คือเก็บ100เศษเนี่ยจะได้อาวุธ1ชิ้นนะครับแล้วก็จะมีให้สู้แบบว่า เอาของอะไปอัพค่าความผูกพันความสัมพันธ์นะครับแล้วก็สามารถมาลงได้นะแล้วก็จะมีบอสที่เราตีเนี่ยก็คือฮอลโลเองนะ แล้วก็นี่ครับไอเทมตานี่ก็เอาไปอัพอาวุธได้นะครับเอาไปอัพอาวุธไอที่ผมบอกนะครับมันก็จะทำให้เรา damage แรงขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นสำรวจเนี่ยพอเราสำรวจไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้โยรุอิจิมานะครับเป็นเศษนะครับเราก็ไปรวมแล้วก็เอาโยรุอิจิมาใช้นะครับแล้วก็จะมีพวกดวลต่างๆแบบเยอะแยะมากมายนี่ครับเห็นไหมมันก็จะมีรอบตีบอสเยอะแยะมากมายนะครับคือมันก็สนุกสนานนะสำหรับผมว่ามันสนุกสนานแล้วก็มันก็ไม่เบื่อด้วยนะครับเพราะว่ามีอะไรให้เราทำเยอะนี่ครับแล้วก็มีเนี่ยเห็นไหมมีกรให้เราอัพเนี่ยเราอัพไปเรื่อยทีมเราก็จะเก่งขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยครับแล้วก็จะอัพพวกความเร็วอัพป้องกันอัพโจมตีแบบว่าอันนี้นี่ครับอัพสามารถอัพได้หมดเลยนะแล้วก็จะมีเขตแดนเนี่ยอันนี้ถ้าเรามีตัวละครเยอะเนี่ยมันก็จะเพิ่มพลังให้เราเยอะเนี่ยก็จะเป็นสายต่อสู้เห็นไหมถ้าแบบเรามีตัวที่เราขาดเนี่ยพลังมันก็จะขึ้นอีกเนี่ยเวลาเราอัพดาวเต็มเนี่ยมันก็สามารถบวกพลังได้อีกเนี่ยแล้วก็จะมีสายป้องกันเห็นไหมอันนี้คือตัวละครสายป้องกันนะซึ่งผมขาดอยู่ตัวหนึ่งนี่ครับแล้วก็อันนี้เป็นสายแบบสายพลังนะ ก็จะขาดอยู่เนี่ยผมก็ขาดอยู่3ตัวนะครับที่เหลือผมก็มีหมดแล้วเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันก็มีอะไรให้เราทำเยอะเนี่ยแล้วก็มีออนเซนเนี่ยก็คือถ้าพลังงานเราหมดใช่ไหมเราก็มากดนะฟึบฟึบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสาวอาบน้ำฟึบนี่แต่ว่าตอนนี้มันติด cooldown เนี่ยก็เลยยังเข้าไม่ได้นะเห็นว่ามันปิดแล้วนะครับมันปิดเวลาออนเซ็นนะมันเข้าไม่ได้นะครับจริงๆเราสามารถเข้าห้องผู้หญิงผู้ชายได้หมดเนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบกิลเนี่ยครับกิลก็จะมีให้เราแบบฝึกซ้อมเนี่ยมีบริจาคกิลมีร้านค้ากิลเยอะแยะมากมายเนี่ยแล้วก็มีร้านค้าของอุราฮาร่าด้วยนะเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยก็คือเราจะหาเศษหาอะไรเราก็เอาเพชรมาซื้อได้เนี่ยครับเนี่ย เศษซุยฟง20เศษเนี่ยเอามาทำซุยฟงเนี่ยอะไรพวกนี้ได้หมดนะงินเห็นไหมเนี่ยมีหมดเนี่ยแล้วก็เป็นพวกอาวุธเฉพาะชิ้นส่วนมันก็จะขายหมดเลยเนี่ยเห็นไหม นี่ก็ประมาณนี้เนี่ยก็มันก็ไม่มีอะไรยากเนี่ยมันก็เป็น turn-based ทั่วๆไปนะซึ่งมันไม่ได้ปั้นยากอะไรมากมายเนี่ยวิธีการเล่นก็แบบนี้เนี่ยนะแล้วก็มาดูที่ด่านเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่1ยัน16เลยนะก็คือตอนนี้มันตันอยู่ที่ด่าน16เนี่ยครับแล้วก็จะมีแบบยากเนี่ยก็คือด่านอีริทเนี่ยก็ตันที่16เหมือนกันนี่ครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหา test กับไอ้นี่แล้วกันนะอันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะแต่ผมก็จะลองดูกับแชทนะไปเลยเนี่ยก็กดท้าทายเข้าไปครับฟืบมา เฮ้ยผมอยากสู้กับแชทถ้าเราชนะเราก็จะได้ของเนี่ยครับ ก็วิธีการเล่นมันก็จะเป็น turn-based ให้เราจัดทีม 6 ตัวนั่นแหละไปสู้กับฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามก็จะมี 3 ตัวบ้าง4ตัว 5 ตัว 6 ตัวนะครับมันก็จะมีแบบทั่วๆกันไปเนี่ยครับด่านมันก็จะค้ากันเรื่อยๆอ่ะนี่ก็เป็นแชทเนี่ยแบบมีอาวุธเฉพาะนะมันก็จะดูแบบโหดมันก็จะโหดขึ้นเนี่ยครับอ่ะฝั่งตรงข้ามเนี่ยฝั่งตรงข้ามมีทั้งหมด6ตัวเหมือนกันเนี่ยมาแต่ว่ามันมีมอนกิ๊กก๊อกอยู่2ตัวเนี่ยครับแล้วก็เปิดมาแล้วแล้วก็โดนมันเปิดนะมันก็ฟันแรงจัดเลยนะโนอิโนเอะยิงมานะอิจิโกะอันนี้ไม่มีอาวุธเฉพาะนะครับมันก็เลยจะเป็นธรรมดาเนี่ยครับแต่ของผมมันจะเป็นร่างบังไคนะแต่ก็แรงนะถือว่าแรงนี่นะครับร่างบังไคก็ฟาดเข้าไปครับบุ๊บเข้าไปหูจะเหนียวจัดเนี่ยมอนเหนียวจัดนะแล้วมายูริผมก็ปาพิษเข้าไปครับโดน6ตัวนะครับแต่ว่าเวลาฝั่งตรงข้ามขยับเนี่ยเลือดมันจะลดนะครับฟึบแล้วก็พี่หมาก็ยิงพลังไปฟึบแล้วก็โดนฟาดแล้วก็โดนฟาดกลับมาเรียบร้อยครับแล้วอิโนเอะก็ได้เวลาครับฮิวให้เพื่อนนะฮิวจริงด้วยเนี่ยครับเรียบร้อยผมเหมือนจะแพ้นะมีแววทรงแพ้มาแล้วเนี่ยแล้วก็อิจิโกะฟาดกลับไปเนี่ยโอ้โหแทบไม่ตายเนี่ยแล้วก็ซุยฟงเข้าไปปุ๊บปุ๊บตอนนี้เอาตรงแนวสายฟรีควรจะมีซุยฟงนะเพราะว่าซุยฟงเนี่ยเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมเนี่ยแล้วก็ตีบอสได้ผ่าน PVP ได้คือแบบผ่านด่านได้หมดเนี่ยซุยฟงครับปั้นสุดๆนี่คือเก่งจัดเลยนะผมก็ซุ่มแรกอาวุธเฉพาะของซุยฟงไว้เหมือนกันเนี่ยก็กะว่าเอามาอัพเนี่ยมันก็ทำให้ซุยฟงเก่งขึ้นแล้วก็มีบังไคเนี่ยบังไคก็เป็นยิงจรวดแรงจัดเนี่ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะแพ้นะทุกคนนะ ดูดิมาอยู่ที่มันเป็นตัวตายเกิดเนี่ยครับแต่ว่า มันไม่ค่อยมี damage ที่แรงสักเท่าไหร่นะคือไอ้แรงเนี่ยมันแรงตรงพิษก็คือฝั่งตรงข้ามยิ่งขยับเนี่ยเลือดมันก็จะลดไงแต่ฝั่งตรงข้ามมันมีตัวฮิวไงมันก็เลยแทบไม่ลดแล้วก็เรียบร้อยผมก็ตายเกิดมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยแล้วก็โดนแชทต่อยเนี่ยฟึบแล้วก็โดนยิงครับจากอูริวแล้วก็ปาพิษสวนกลับไปฟึบเข้าไปโอ้โหแต่ก็ไม่ร่วงเนี่ยมันตายแค่2นะฝั่งตรงข้ามเหลืออีก4นะแล้วเขาก็ฮิวต่อแล้วผมก็โดนฟาดเรียบร้อยเนี่ยแพ้ <laughs> เรียบร้อยแพ้ ขนาดปั้นมาสู่ขนาดนี้ยังแพ้เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ลองไปโหลดมาเล่นดูเนี่ยก็สนุกสนานนะผมก็ชอบนะคือแบบว่าใครที่เป็นสาวกบีดนะต้องไปหาโหลดมาเล่นให้ได้นะ คือมันเล่นไม่ยากเนี่ยคือตอนเนี้ยคือผมแพ้ไงแต่ว่าพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวทีมผมมันตายเกิดมาใช่ป่ะมันก็สามารถมาสู้ต่อได้นะมันก็คิดว่ามีโอกาสผ่านนะครับก็จะประมาณนี้นะ มันก็ไม่มีอะไรยากนะครับแมปมันก็มีแค่นี้เลยนะแล้วก็ปั้นทีมแล้วก็ไปลงด่านแค่นั้นเองเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็สรุปให้ฟังทั้งหมดแล้วนะของตัวเกมนะมันก็จะมี quest นู่น quest นี่ให้เราทำนะ quest รายวันก็มีนะเห็นไหม เนี่ยพอเราทำเสร็จอะมันก็จะแจกเพชรแจกอะไรให้เรานะแจกเพชรแจก EP แจกเศษเอาไปอัพตัวละครนะก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกการกดไลค์เนี่ยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบเนี่ยขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่ง Nnextch ไป2ล้าน sub ด้วยกันนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่ง Nnextch ไป2ล้าน sub เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านี้ครับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม